ครับสวัสดีครับพี่ชื่อนักเรียนเตรียมทหารรณกรกระจ่างดวงชื่อเล่นชื่อจูเนียร์เหล่าทบนะครับวันนี้พี่ก็จะมาขอฝากเรื่องร่างกายนะครับร่างกายของเราต้องดูแลให้ดีนะครับโดยการฝึกพละนั้นไม่ควรจะหนักเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปครับควรเริ่มจากเบาๆก่อนแล้วค่อยไปหนักครับเพื่อเป็นการถนอมร่างกายของตัวเองไม่ให้ใช้งานหนักจนเกินไปถ้าน้องสอบได้การใช้ร่างกายในโรงเรียนจะเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสมากครับซึ่งถ้าน้องบาดเจ็บจากภายนอกเข้าไปจะมีปัญหาจะส่งผลต่อการเรียนการฝึกพละภายในโรงเรียนได้ครับและสุดท้ายนี้พี่ขอให้น้องๆโชคดีสอบได้ทุกคนพี่รออยู่นะครับขอบคุณครับ
พ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้า พ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้า ครูเล่าหวังเจ้าสร้างชื่อ ครูเล่าหวังเจ้าสร้างชื่อ ชาติหวังกำลังฝีมือ ชาติหวังกำลังฝีมือ เจ้าคือความหวังทั้งมวล เจ้าคือความหวังทั้งมวล